ช่วงนี้กลับมาติดตามรับชมข่าวกันต่อกับสนามข่าวท้องถิ่นค่ะ
เทศบาลเมืองปากแพรกจับมือหน่วยงานราชการและหน่วยงานภาคีในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับทำ เอ็ม โอ ยู เรื่องของการบริหารจัดการความรู้เพื่อป้องกันภัยพิบัติในเขตพื้นที่ครับ จากสถานการณ์ภัยพิบัติในปัจจุบันในพื้นที่เทศบาลเมืองปากแพรกทวีความรุนแรงและซับซ้อนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติหรือที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์สร้างความเสียหายในหลายด้านเทศบาลเมืองปากแพรกได้ตระหนักถึงผลกระทบต่อความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจึงได้จัดลงนาม เอ็ม โอ ยู การบริหารจัดการความรู้เพื่อป้องกันภัยพิบัติในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองเพื่อให้มีแหล่งเรียนรู้การบริหารจัดการภัยพิบัติในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองปากแพรกศูนย์ฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นและการอพยพหนีไฟโดยมีนายสมบูรณ์แผนสมบูรณ์นายอำเภอเมืองกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายปราโมทอุ่นจิตสกุลนายกเทศมนตรีเมืองปากแพรกนางพนิดาจันทวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตแปดผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนและสถานศึกษารวม ยี่สิบแปด หน่วยงานร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือนี้จะทำให้ เป็นการแสดงเจตนารมณ์และความตั้งใจจริงของทุกฝ่ายในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการองค์ความรู้เพื่อป้องกันภัยพิบัติในเขตพื้นที่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติในระดับพื้นที่ที่อาจจะเกิดขึ้นให้เป็นรูปธรรมมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนต่อไป